สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้ก็ เลาะ เลาะหนองท้อยพอดีโอ้เห็นละเขาเลมาแล้ว ตู้เขาเล พออาบลงมาอาบน้ำอาบโดนแล้วบ่
เออแล้วเป็นเงินเหนือ
เอามาแต่เฮือนพุ่นโอ้โห ปล่อยปล่อยเที่ยงเลยติ
ที่อยากให้กิน
เกี่ยวหญ้าให้กินเอ้ย ขึ้นท่าพอดีเกี่ยวหญ้าให้กินมาสั่น ซับไปสวน สวนมองใดนั่น
นี่แหละ
ติ
ไม่อยู่ใกล้
บ่ เออ โอ้ ยังเจ็ดแปดตัวพอดีจังสิได้ฮะ
เออ
อือหือ อีกเจ็ดแปดตัวสักพูดอ้าขึ้นท่าหญ้าขนาดเพิ่นนักท้องเพิ่นพอดี
ไปนะ
ไปย่าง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 พอดีตัวนี้บ่สิได้หัน
นี่จะได้ เออกล้องอยู่ดี
เอาคล้องบ่เอาบ่ได้กลางเว้นบ่
ก็ได้ตรงประมาณสามสี่มื้อได้
ติกลางเว้นบ่ได้บ่ฮะ
แต่มันสินจะมาเนี่ยนะ
เอา
เป็นมันก็จะได้มันดึงแห้งดี
สิมาทายนี่นะตอนใดนะ
คือไอ้ซองอีบ่อย่างว่าคือว่าปกติของมันใหญ่
คือคุยแฟนเนาะ
เออเพราะมันใหญ่ที่สังเกตขนาด
โอ้
เห็นบ่
อันนี้จำคอกบ่อันนี้ประจำคอกได้อันนี้ค่ะสิได้ลูกอยู่บ่อันนี้ก็ดี
ต้องไม่มีดอกมันรุดรูปแล้ว
อ้วนหลายติ
มันบ่มันเฒ่ามันแก่
มันเท่าจำคอกเอายังจักตัวบ่นี้
ไปไปยังยัง
ป้าอาบน้ำขึ้นมา
เออ
คักเลยเนาะ
ไปยังยังยัง
ไปย่าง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 
ไป นี่
ย่าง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  ย่างย่างย่างไปย่างห้อย เอาสิถ่ายรูปบ่
ยืนบนกล้องไปเลย
ยืนมองกล้องติเอออยากส่งหุ่นติอันนี้กระท้องใหญ่อยากสิได้ลูกบ่
เออใกล้แล้วนี่ก็ได้
ใกล้แล้ว มาได้กระเว้นนะใครเนาะจะได้มาถ่ายเนาะ
เออ
ได้กระเว้นมาถ่ายรูป
ทายมันกำลังออกบ่
ฮะ
ทายมันกำลังออกบ่
แม่น
อืม
เบิ่งขนาดเนาะเพิ่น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 เบิ่งกล้องหะนะ เบิ่งกล้อง พอดี
ไป
อันนี้อันประจำคอกที่อันนี้ฮะ
เออ
เท่าประจำคอกที่อันนี้ดิ
เอามาเล่มเล็กๆน้อยๆมันก็เกี่ยวกินอิ่มแล้ว
โอ้ เกี่ยวให้กินจน จนเที่ยงยังปล่อยออกมาอาบน้ำเนาะ
มาเรามันเล่มหน่อยนึง
เออ พอยามมื้อแลงก็เอาเมื่อเลยติ
เออ ห้าโมง
ขึ้นจากน้ำแล้วไปกินหญ้าสวนแล้วพอดี พอดีหนองท้อยน้ำขึ้นแล้วค่ะวันนี้ หนองท้อยน้ำไหลแล้วค่ะ น้ำถ่ายน้ำเยอะน้ำเยอะ
โทรหามา
อันนี้บรรยากาศหนองทอยค่ะ โอ้ยน้ำเยอะค่ะ ฝนตกน้ำเยอะมาก ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ที่ติดตามช่องกิติมาสาวบ้านดอนด้วยดีมาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ โชคดีมีสุขทุกคืนวันสุขกายสุขใจ โชคดีนะคะ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า